ความเป็นปกติของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เรา เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นสภาวะที่สามารถ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ที่เกิดจากทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ร่วมกันอย่างสงบ ร่มเย็น ไม่เบียดเบียนทำร้ายทำลายตัวเอง ไม่เบียดเบียน ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน อยู่กันอย่างสงบ มาตลอด ทำให้ มีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้นจาก การรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ประกอบธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดเป็นสมบัติปัจจัยสี่ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสโลภโกรธหลง ผิดปกติไปจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวง ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่าทำให้เกิด เป็นสมบัติ ปัจจัยสี่ ที่เป็นการ บิดเบือน ไปจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีบางส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ถูกหลอกลวงหลงปฏิบัติ ไปตาม กิเลสโลภโกรธหลง ทำให้ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เพื่อให้ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ โดยไม่รู้ว่า ไม่สามารถจะดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ได้เลย กิเลสปิดบังไม่ให้รู้สภาวะปกติ ของ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้รู้ว่าท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ปกติ เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ไม่ได้ เป็นร่างกายมนุษย์เดรัจฉานเปรตอสุรกายนรกโลกัน สภาวะที่ผิดปกติ ไปจาก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาประคับประคอง อยู่สามารถ ปรับให้กลับมาเป็นปกติได้ โดย การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้เกิดการไหลเวียนของกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ได้เป็นปกติ ให้กว้างขวาง ออกไปจากแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกายทุกท่อธารธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เพื่อครอบคลุมลุกเข้าหากิเลสโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตำแหน่งด้านนอกแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้ตัวตนที่แท้จริงของเราคือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ยึด ธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เกิดมาเป็น ท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นปกติมีขนาดใหญ่กว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ให้เข้าสู่ ปกติที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ซึ่งเป็น ท่อธารธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เหมาะสม ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทางไหลเวียน ได้อย่าง สะดวก ได้อย่าง มากขึ้นไปเรื่อยๆ หน้าที่การอาชีพที่แท้จริง ของทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีหน้าที่ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ โดยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยครูบาอาจารย์ของเราพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการทำทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างพร้อมเพรียงกัน หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด ซึ่งมาจากทำกิเลสโลภโกรธหลง ให้ถูกพัฒนาปรับปรุง เป็นโอกาสในการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เพิ่มมากขึ้น เป็นโอกาส ให้ได้พัฒนาปรับปรุงตัวของเราเอง พัฒนาปรับปรุง นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้ดำรงอยู่ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ดูแลรักษา ตัวเอง ดูแลรักษา ซึ่งกันและกัน ได้เป็นปกติ มากขึ้นไปเรื่อยๆ สร้างความเป็นปกติ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ให้ดำรงอยู่ มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สั่งสมสร้างตัวเอง พัฒนาตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา เกิดเป็นสมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หล่อเลี้ยงตัวเองหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน เพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธารไหลเวียน ให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนไปตามทุกท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เพื่อตรวจตารุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ได้อย่างเป็นปกติ ง่ายดายรวดเร็ว ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างพร้อมเพียงกัน ทั้งหมด ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา สร้างที่สุดแห่งธรรม สมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเจ้าของร่วมกันทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้า